เรื่องที่สามครับเรามีการขยายอายุมาตรการนะครับตอนแรกที่หมดอายุณวันนี้เราขยายไปเป็น สามสิบ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่น้องประชาชนสามารถเข้ามาร่วมโครงการนี้ได้นะครับทั้งแบงก์รัฐแบงก์เอกชนนะครับทั้งหมดเลย ยอดณปัจจุบันนะครับมีคนลงทะเบียนทั้งหมด หนึ่งจุดสี่ ล้านรายนะครับ หนึ่งจุดสี่ ล้านรายมีคนผ่านคุณสมบัติ หกจุดสาม แสนรายนะครับเป็นยอดหนี้ทั้งหมด สี่จุดหก แสนล้านนะครับการที่ครม.ได้มีมติในการขยายหลักเกณฑ์ตรงนี้จะทำให้เราเห็นพี่น้องประชาชนที่สามารถเข้าคุณสมบัติและเข้ามาร่วมเพิ่มขึ้นคาดการณ์นะครับ หนึ่งจุดแปด ล้านรายนะครับซึ่งเป็นยอดหนี้เพิ่มขึ้นอีก สามจุดหนึ่ง แสนล้านบาทนะครับ นี่คือมาตรการที่รัฐบาล ตั้งใจที่จะแก้หนี้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับทำให้พี่น้องประชาชนที่เป็นหนี้ค้างชำระณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นเข้าสู่ภาวะที่ปลอดหนี้ให้ได้นะครับนั่นคือหนึ่งความตั้งใจของรัฐบาลที่จะเข้าไปช่วยการแก้หนี้ให้กับพี่น้องประชาชนเพราะการแก้หนี้นั้นจะช่วยทำให้พี่น้องประชาชนเบาภาระลงนะครับแล้วก็จะเป็นผลต่อระบบเศรษฐกิจในภาพรวมขอบคุณครับ
หลักเกณฑ์ใหม่เริ่มเมื่อไหร่คะ